สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2565 ค่ะ สวัสดีจากลำปางค่ะ เราตื่นเช้ามาก็มารดน้ำผักค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงครึ่งเนาะ แต่ว่ารอบๆ ก็ยังมืดอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ บนท้องฟ้า พระจันทร์ก็ยังอยู่บนท้องฟ้าอยู่เลยค่ะ อันนี้ 6 โมงครึ่งเนาะ ช่วงนี้อากาศดีค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 17 องศา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ ค่ะ ก็ยังได้ยินเสียงไก่ขันอยู่ค่ะ ก็ยังมืดอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ ตอนเช้าเราตื่นมาก็มารดน้ำผักค่ะ ผักก็จะได้โตเร็วๆ ค่ะ อากาศแบบนี้ด้วยเขาโตง่ายค่ะ ตอนนี้ 7 โมงแล้วค่ะ ก็เริ่มสว่างแล้วเนาะ เราก็มาเก็บผักสลัดบางส่วน เอาไปกินเองบ้างเนาะ แล้วก็แบ่งให้คนรู้จักบ้าง เพื่อนบ้านบ้างค่ะ อันนี้เป็นผักสลัดบัตเตอร์เฮดที่เราซื้อกล้ามาเล็กๆ มาเนาะ แล้วก็เอามาปลูก ต้นละ 1 บาท นี่ค่ะ โตกำลังทานได้พอดีเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศดีค่ะ 17-18 องศาตอนเช้าเนี่ย ผักสลัดก็เจริญเติบโตดี แปลงนี้เป็นผักชีค่ะ อันนี้เราก็ปลูกแบบบ้านๆ ค่ะ ปลอดสารเคมีเนาะ เราก็ใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูลวัวมูลควายค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใช้มือเดียวดึงก็จะยากหน่อยเนาะ แล้วก็ค่อยๆ ดึงออกมา ก็พอทานได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีเนาะ แล้วก็ปลูกแบบธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ก็มีรสชาติอร่อยดี ประมาณนี้ก็กินได้ค่ะ แปลงนี้เป็นแรดดิชค่ะ เราเอาเมล็ดหว่านในช่วงหน้าหนาวนี้เนาะเขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ เขาชอบอากาศเย็น โตไม่แพ้เมืองหนาวเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถอนออกไปกินได้เรื่อยๆ ก็เลือกหัวโตๆนี่ค่ะ ตัวได้ประมาณนี้เลยค่ะ เราได้ล้างผักแล้วก็ทำความสะอาดค่ะ ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมผักชีค่ะ radish อันนี้เป็นผักสลัด สำหรับเศษผักสลัดนี้เราจะให้เต่าที่เราเลี้ยงไว้ค่ะ มาให้อาหารไก่ค่ะ แล้วก็จะมาเก็บไข่ด้วยค่ะ ตอนนี้เราเลี้ยงไก่ไว้10ตัวค่ะ ก็อาศัยเก็บไข่ไว้กินเอง10ตัวก็เหลือกินเหลือใช้ค่ะ เป็นชีวิตง่ายๆเนาะ เลี้ยงไก่ได้กินไข่ แถมปุ๋ยขี้ไก่เราก็ใส่ผัก ใส่ผักสลัดก็งาม ใส่ผักขึ้นช่ายก็อวบอ้วนดีค่ะ นี่มีอีกฟองหนึ่ง ก็ทั้งหมดวันนี้ได้7ฟองค่ะ ฟองโตๆเลยนะคะ ก็เลี้ยงไก่ก็ให้ประโยชน์หลายอย่างเนาะ อย่างเราอยู่ชนบทก็มีพื้นที่ปลูกผักบ้าง เลี้ยงไก่บ้าง ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งค่ะ